สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Dead Town ครับผมเป็นเกมที่แบบว่า มันคือจริงๆเกมนี้มันมานานแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คือ ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้มันจะมี คือเขาไม่ได้อัปเดตนะครับ ต้องไปเช็คดูนะว่า Official เขาไม่ได้อัปเดตแล้วนะครับ Official เขาไม่ได้ทำเกมออกมาแล้วนะครับ นี่เลยถ้าเกิดว่าเช็คจากอันนี้เขียนว่า Dead Town Survival มันจะเป็นอันนี้เป็นอัน Official นะครับไม่ใช่ของ Official โดยตรงนะ ครับ เมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วนะครับผมเล่นไปแล้วนะครับ เล่นไปนิดนึงนะครับ5วันก็เรียกว่ามันๆนะครับผมฮะเราจะมาลองเล่นกันนะครับ กด play นะครับ มันจะมีให้โหมดมันจะมีโหมดให้เราตั้งหลายโหมดนะ ถ้าเราเริ่มเล่นใหม่ก็จะเป็นโหมดnormal นะครับ จริงๆมันจะกดไอ้นี้ได้นะครับ กดเป็น cheat mode นะผมก็คือแบบ โหมดเสกของได้แหละนะครับ นี่ถ้าเกิดเรากดเปิดเราก็จะ สามารถเสกของได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น survival กันนะครับ กด select นะครับ มีเลือกแผนที่เอาเป็นคลาสสิกแล้วกัน ต้องการที่จะให้ตัวเลือกไหมไม่ต้องแล้วกันนะครับ มา <coughs> เกมนี้นะครับ ก็ ฝั่งซ้ายนะครับ เดินนะครับ ฝั่งซ้ายเดิน ฝั่งขวาโจมตี นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับ หันได้ กดกระเป๋าเพื่อจะเช็คของได้ วิธีการ craft ในเกมนี้ก็จะแบบ แปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราแบบเล่น Minecraft เล่นอะไรมาก็จะ เลือกแบบว่าอันนี้ได้นะครับ แต่อันนี้คือต้องเลื่อนนะครับนี่ จะให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนแบบ craft ของนะผม นี่ไง ประมาณนี้นะครับ โอเคมากดดู map ดิเราอยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ ผมจะไป map ผมจะไปตรงกลางนะครับ เป็นบ้านตรงกลาง บ้านหกหลังตรงกลางนะครับ มันจะเป็นบ้านที่เอาไว้แบบสำหรับ เรียกว่าไงดีอ่ะ เฮ้ย ซอมบี้เอ้ย เราต้องเก็บของนะผมเก็บของนะ เก็บทรัพยากรนะครับ เก็บทรัพยากรมาเลย มาเลย มาเลย ตรงไหนแล้วเนี่ย โอเคไป อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเดินไปตรงนี้ มันก็จะ ออกขวาปะ ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ ดูแบบ โอเค เราต้องเดินไปฝั่งนี้นะครับ โอเคมา ระหว่างเดินก็ทำการเก็บของมาด้วยนะครับ ของที่เอาไว้ใช้นะครับ นี่พวกนี้ก็เก็บมานะครับ มันจะมีอาหารด้วยนะ อันนี้ได้อะไรมา ได้ bandage เหรอ ก็มีกล่องนะครับ เก็บ โอ้ กระสุน ก็คือของในเกมนี้ก็ drop มาเยอะนะครับ แต่ว่าเราต้อง drop มาเยอะแล้วก็ต้องเก็บไว้ด้วยนะครับ นี่เลย นี่เลย ลูกธนูเดี๋ยวนะ ซอมบี้ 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 ไหนดูซิ นี่อะไรอะ เสลกเหรอ ไม่ใช่ มันเป็นนี่เฉย กดอันนี้ครับทำการ interact นะครับ ไม่มีอะไร <coughs> ซอมบี้นะครับ ลองตีซอมบี้ดูนะครับ ตีกันละ ตีกันละ ตีไม่โดน ตีไม่โดนครับผม ไอ้เหี้ยตีไม่โดน ไอ้สัส เราไปกันต่อนะครับ อุ้ย มีแบตเตอรี่ นะครับ เก็บไป หลอดไฟด้วยอ่ะ กระสุนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์นะเอาไป craft ของได้นะครับ ตรงไหนละ โอเค ตรงนี้ ต้องไปฝั่งขวาตรงนี้นะครับ โอเค เดินมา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  แผ่นโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ อาวุธเราแบบระยะใกล้นะครับ อันนี้เรา craft อาวุธได้ปะ ครับเป็น weapon นี่ไง Stone Axe เป็นขวานหินนะครับ ใช้ไม้10อันแล้วก็ใช้หิน5อัน แต่ว่าหินเรายังไม่พอ โอเคไม่เป็นไร หากันต่อหากันต่อนะ แบตเตอรี่ผมเก็บมา จริงๆเราถ้าเกิดว่าเราได้ขวานมาแล้วมาตัดไม้ได้เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค อุ้ย อาหารเพียบเลย เราจะรอดวันแรกมาได้ปะเนี่ย ผมว่าวันแรกน่าจะวันแรกน่าจะ ไม่รู้ว่าจะรอดได้ไหมนะครับ ไม่รู้ว่าตายแล้วแบบเกิดใหม่ได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอามาดูกันนะ เรามาลองดูกัน ผมจะได้ไปสักกี่วันนะครับ ผมจะรอดสักกี่วัน ถูกหรือปะ ไม่ใช่ อันนี้ฝั่งต้องแบบไปข้างล่างนู่นนะครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็น่าจะได้เหมือนกัน โอเค นะครับ ขวานได้ปะ crafting weapon เอ้า ขาดหินไอ้เหี้ย ขาดหิน2ก้อน โอ้ my god ช่วงแรกก็ทำการเก็บของมานะครับ เก็บของไปนะ ไอ้วงที่เราเดินก็คือแบบเป็นเสียงนะครับ เป็นเสียงที่เราเดินนะครับ ถ้าเกิดว่าซอมบี้มัน อยู่ใกล้วงแล้วแบบมันได้ยินมันก็จะวิ่งตามเรามานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เดินซ้ายเดินช้าๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีเสียงนะครับ มันจะช้าได้นะคลิปนี้ โอเค โอเค ได้อยู่นึกว่าจะไม่ได้ กระสุนกระสุน ไหนดูซิเอาเรากลับมาที่ขึ้นบนแล้ว <laughs> กูกลับมาที่เดิมอีกแล้วอะไรมานะเดินกลับไปใหม่นะครับ อุ้ยซอมบี้เต็มเลย ผมว่าสู้ได้นะสู้เชี่ย เจ็บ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 บอกเลยว่าเจ็บ โอเค ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เราค่อยๆเล่นแล้วค่อยเก็บโอ้โหอาหารเพียบเลยเว้ย มันเป็นอาหารวะ นี่ครับอาหารเตรียมเลยเว้ยมีทั้งน้ำมัน แผ่นโซล่านะครับ โซล่าเซลล์เอาไป craft ต่อได้นะครับเอาไป craft เป็น เฮ้ย เอ๊ะ โอเค มาหลอดไฟเก็บมา เนื้อเอาไปปิ้งได้นะครับเอาไปปิ้งเอาไปย่างได้นะครับ เอาไปปรุงสุกได้นะครับต้องทำการเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ไหนดูสิตรงไหน โอเค คือถ้าเกิดว่าเราแบบ คือเราจะไม่มีนาฬิกาก็ดูไม่ได้ว่ามันจะเช้าตอนไหนนะไอ้จะมืดตอนไหน เพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่า นี่ละนี่ละ โอเค อุ้ยจะหิวแล้วครับจะหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว เริ่มหิวแล้วครับเริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว โอเคเก็บมาเก็บมา อุ้ย level up แล้วว่ะ กดที่ skill นะครับ up skill ก่อนนะครับเอาเป็น combat เอาเป็น survival นะครับ เพิ่มเป็นอันนี้ปะ อิ่มขึ้นปะ จัดไป อุ้ยจะมืดแล้วครับจะมืดแล้ว เอ้าเชี่ยเดินยิ่งเดินยิ่งไกลกว่าเดิม อะไรวะน่ะ คือไปทางเนี่ย ชิปหายแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมืด ถ้ามืดมาในซอมบี้ก็คือแบบ จะแบบเกิดเยอะมากนะครับแล้วก็ซอมบี้จะแบบ รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนชี้หิวแล้ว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  usable เป็น food ไม่ใช่อันนี้ อาหารอยู่ไหนอะ กินแอปเปิลก่อนไป เบอรี่ก็ได้ไหม shortcut ไป โอเคใส่เป็น shortcut ครับกดกินได้เลย จะตายนะครับ เอ๊ะ มาฝั่งนี้นะครับ เริ่มมืดแล้ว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 เยอะมืดแล้ว มืดแล้วครับมืดแล้ว โอ้ my god ตรงไหนเนี่ยโอเค มาถึงบ้านแล้ว ตรงนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ คือถ้าเกิดว่าจะกัน จะสร้างบ้านตรงนี้มันจะแบบมันจะป้องกันได้ยากนะครับ เราจะไปบ้านหลังเล็กกัน นี่บ้านหลังเล็กตรงนี้นะครับ โอเคเชี่ยมืดแล้วมืดแล้ว คาบก่อนเลยคาบก่อนเลย สิ่งที่จะคาบก็คือเป็นแคมป์ไฟนะครับ possible แคมป์ไฟ มา เชี่ยกดผิด <laughs> ต้องกด press กดข้างบน ครับแล้วก็วาง ไหน ไม่ใช่ต้องอีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเราฟาร์มเอา EXP ก่อนตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้เชิต มืดแล้วเสียงดังขนาดนี้ ที่เราวางแคมป์ไฟก็เพราะว่าไม่ให้ซอมบี้มันมาตีเราได้นะครับ มันตีได้อยู่ดีเชี่ยมันตีได้อยู่ดีว่าชิบหายแล้ว โอเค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 ผมว่าต้องวางอะไรสักอย่างก่อนนะ เอาเป็นโต๊ะคราฟแล้วกันนะครับ โอเคโอเค เชี่ยกูจะตายไหมเนี่ย โอเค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  ตายอยู่ได้อยู่ ชิบหายแล้วอย่าพึ่ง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  คือในเกมนี้คือมันซ่อมเอาเราเองอัตโนมัตินะครับ แค่ยืนใกล้ๆก็จะซ่อมมาเองนะครับถ้าเป็นพวกรั้วพวกอะไรนะ โอเคตายแล้ววีน ปรุงอาหารก่อนเลยนะครับปรุงอาหารปรุงอาหาร โอเคโอเคโอเค มาโอเคซ่อมได้แล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งมากันดีใจเย็นกันดีเฮียใจเย็นดี มันดุจังวะนี่ขนาด normal แล้วเนี่ยโอเคโอเค โอเคโอเคใช้มันติดๆนะครับ โอเคโอเค เอาเรามาครับเป็นอาวุธก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับอาวุธมาก่อนนะครับ ครับแล้วก็ทำการกดไปที่equipment นะครับไม่ใช่ กดตรงไหนวะ item อันไหนวะ อันนี้ปะ ไม่ใช่ weapon โอเค weapon ไอ้ขนาดเล็กขนาดใหญ่ เฮ้ยทำไมแบบ มันต่างกันยังไงวะเนี่ย โอเค วงไกลขึ้นนะครับ ระยะไกลขึ้น นะได้อยู่ได้อยู่ ระยะพังละ โอเค นะครับของดี มีอะไรวางบ้าง รั้วไม้เหรอ ใช้ไม้8อันนะครับรั้วไม้ใช้ไม้8อัน แล้วก็มีโต๊ะคราฟเหล็ก เอาจริงผมต้องแบบว่า ตอนนี้แบบยัง โอเค ตีโคตรแรงเลยเว้ย กินอาหารนะผมกินอาหารนะผม เดี๋ยวตายนะครับ เดี๋ยวหิวตาย โอเคโอเค โอ้ชี้เจ็บ ไอเวนี่แม่งตีโคตรแรงเลย เที่ยงคืนแล้วปะ คือผมยังไม่ได้คราฟนาฬิกา ยังคราฟไม่ได้ ไม่รู้เวลานะว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้ว โอเค ตัวนี้ไม่ตีฟรีเลยตัวนี้ เฮ้ยเชี่ยโอ้โหซอมบี้ เฮ้ย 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 เชี่ยโคตรแรงเลย เฮ้ย เชี่ยมันเข้าข้างหลังไม่เห็นเลยเนี่ยเข้าห้องหลังอะ โอ้ยเกือบตาย มีอาหารกินด้วย เช้าเหอะพี่เช้าเหอะเช้าเหอะเช้าเหอะขอร้องละเช้าเหอะ โอเค ยังไม่เช้าเลยเลย ถ้าเกิดว่าเราโดนตีมันจะทำให้เราแบบวิ่งช้าลงนะครับ โอเค คือแบบวางแคมป์ไฟวางโต๊ะคราฟแบบว่าป้องกันไว้นะครับ อุ้ยหลังเข้า โอเคโอเคผมก็ต้องมาคราฟอัพ skill แล้วนะครับ เอา crafting ไหม เอาเป็นเชื่อ combat เหรอ ยัง เอาเป็น survival ก่อนแล้วนะครับ มีเพิ่มเลือด มีลดการหิว อันนี้แบบว่ามองในที่มืดได้นะครับ ดีเหมือนกัน นี่อัพมาเลย โอเค recovery เหรอ นี่วิ่งเร็วเหรอ ใช่ปะ เอาความหิวแล้วกันนะครับ อัพขึ้นอีกสักหน่อย โอเค มา โอ้โห ยังไม่ผ่านวันที่1ไปเลยนะจะตายห่าแล้วนี่ อาหารมีปะ item ซุป mushroom soup ปรุงไม่ได้เหรอ mushroom อ๋อเราปรุงแล้วนี่หว่า ไอ้ mushroom เราปรุงไปแล้วใช่ ทำไมนกมันดูแบบ <laughs> ทำไมนกมันดูแบบว่าเจียวจ้าวกันยังวะ โอเค มา หยิบมาเลย มื้อเช้าแล้วเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้ว เริ่มเห็นแบบข้างนอกแล้วครับ เริ่มเช้าแล้ว เชี่ยวันแรกก็จะตายแล้วว่ะ เชี่ยทำไมมันเฮ้ยมันเช้าแล้วไม่ใช่เหรอ เชี่ยมันจะเช้าแล้วเดี๋ยว โอ้โหจะเช้าแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ย ตัวนี้มันวิ่งเร็วตัวนี้ตัวเล็กๆก็วิ่งเร็ว อุ้ย ซอมบี้ในเกมนี้ไม่โคตรดุเลยครับ ทำไมแสงลดลงมานะ กองไฟจะพังแล้วนะครับ ไปเอาแล้วไปเอาแล้ว เฮือ เฮือเฮือ เฮ้ย โอเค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  ตะขาบอะไรได้บ้าง ไอพอนอุ้ยโอ้โหอาวุธอย่างเยอะแยะนะครับผม อาวุธโคตรเยอะเลย อันนี้เป็นขวานนะ น่าสนใจนะตัวนี้ แต่ต้องมีเหล็กด้วยดิ ผมยังไม่ทำแบบยังไม่ปรุงเหล็กเลยปรุงเหล็กก็แย่แล้วเผาเหล็กนะครับ เจ้าขา โอ้เชี่ยโอ้ ดูจัดเลยครับพี่ โอเค โอ้โหซอมบี้ โอเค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 อุ้ยมากันอีกแล้ว ยังไม่เช้าเลยว่ะ เช้าเหอะนะเช้าเหอะเช้าเหอะเช้าเหอะ โอเคเช้าแล้ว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  ชิมาเรื่อยๆเลยซอมบี้มึง โอ้โหมากัน อะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ยซอมบี้ใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ย ชื่อมันยังมาไม่หยุดเลยมันน่าจะยังไม่ เช้ามั้ง โอ้ยยังไม่เช้านะเนี่ย โอเคเช้าแล้วเช้าแล้ว ฝั่งซ้ายเป็นขึ้นว่ามันเช้าแล้วนะครับ แต่เคลียร์เว็บนี้เสร็จน่าจะแบบว่านั่นอ้าว โอเค ต้องไปเคลียร์ไม่เคลียร์แบบอันนี้ผมพัง โอเค ผ่านไม่ได้ โคตรลำบากเลย โอเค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  เก็บของเก็บของหุ้ยมีชิ้นส่วนโดรนปะโดรน ใช่ปะ โอเคเกม save แล้วนะผมไปวันที่2แล้วอย่างเป็นทางการแล้ว โอเคผมว่าก็เอา เชี่ยผมว่าแบบมัน เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเห็นกูได้ไงอะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเหี้ย โอเค โอ้ my god โอ้มีสามมันมีแบบ3ที่แล้วเนี่ยมันแบบที่เข้า3ช่องอะมันก็เลยแบบว่า ดูตึงมากๆนะผม แต่ต้องแบบ วันต่อไปเราต้องไปหาที่บ้านแบบที่บ้านก็ หาที่แบบว่า อันนี้แหละนะครับ อุ้ยผมจะหิวตายนี่หว่าเชี่ยไม่ได้ดู โอ้โห my god ชัดคัดโอเค อ่ะกิน โอเคโอเค เกือบตายนะครับ ผมมาเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะแม่ <laughs> ตึงเกินนะผม นี่เลยแบบเล่นแป๊บเดียวนี่คือเกือบ20 นาทีนะครับบอกเลยว่าเพลินๆเลยครับ <sighs> โอ้โหเกือบตายนะเกือบเมื่อกี้เกือบหิวตายนะครับ <laughs> เฮ้ยเกือบหิวตาย เอามา up skill ก่อนนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับเอาเป็นว่า up เป็นกระเพาะอาหารนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ไอตา up ไปแล้ว Recovery ไม่รีเลือด เอาวิ่งแล้วกันครับ เอาสัก2แล้วกัน โอเค เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ครับผมนะครับ โอเค เอ้ยไม่ใช่บางทีเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม คลิปนี้ก็ไปเท่านี้กันนะครับเรียกได้ว่าซอมบี้แม่งโคตรเดือดเลยครับโคตรดุเลย อาจจะต้องย้ายที่นะครับย้ายไปฝั่งซ้ายตรงนั้นที่เป็น3บ้านตรงนั้นนะ โอเคนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะฮะโอ้ย แต่ว่ายังตึงอยู่ดีนะครับ <laughs>